สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้บ่าวตึง มีของดีราคาถูกครับ เป็นงัวแม่สาวสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ แม่นี่ครับ แม่ขาวโบดเครื่องดำครับบ่าวตึงสิมาเปิดราคาต้นทุนครับสองหมื่นเก้าพันครับสองหมื่นเก้าพันโปรโมชั่นครับส่งฟรีร้อยโลครับ เพื่อบ่าวตึงสิเอางัวตัวนี้ออก ไปหางัวแม่ม่านงัวทองมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวครับ ราคาต้นทุนครับสองหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับด่วนนะครับเด้อโปรโมชั่นครับมื้อนี้ครับโปรโมชั่นครับคืนกำไรให้ลูกค้าครับลดแลกแจกแถมครับสองหมื่นเก้าพันเท่านั้นครับ ราคาต้นทุนครับส่งฟรีร้อยโลครับด่วนนะครับเด้อแม่สาวครับงัวดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ครับรับประกันครับบ่ทกบ่ถอนครับ สูงร้อยสามสิบห้าครับสำหรับงัวโบตัวนี้ครับดำครบเครื่องครับ เป็นแม่สาวสองปีต้นๆครับตัวนี้ครับ ราคาต้นทุนครับสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับส่งฟรีร้อยโลครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ เพื่อบ่าวตึงสิปลดออกครับงัวตกค้างครับ แม่นี่ครับสองหมื่นเก้าพันครับ ราคาต้นทุนครับบ่าวตึงสิได้ไปหางัวทองมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันครับด่วนนะครับเด้อเชียงเชื่องโฮ่ๆครับงัวตัวนี้ครับสองหมื่นเก้าพันครับต้นทุนครับ แถมส่งฟรีร้อยโลครับ เอาไปเลยครับ จัดไปเลยครับโปรโมชั่นครับสองหมื่นเก้าพันส่งฟรีร้อยโลครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับโอ้น่าซื้อน่าเลี้ยงแห้งครับงวดตัวนี้ครับบ่าวตึงสิปลดออกซื้อครับ เอาใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ราคาต้นทุนสองหมื่นเก้าพันครับ ส่งฟรีร้อยโลครับ สูงร้อยสามสิบห้าคนนี้ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับงัวสาวสดๆครับ เพศกับเพศดำครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับโอ้งามงามครับตัวนี้ครับคือกันครับบ่าวตึงสิปลดออกซื้อครับ ถึงว่าตกค้างครับ จากราคาสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ขอแค่ต้นทุนครับสองหมื่นเก้าพันส่งฟรีไปเลยครับร้อยโลครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ โปรโมชั่นครับโปรโมชั่นครับลดแลกแจกแถมครับช่วงนี้ครับ เพื่อสิได้ไปหางัวทองมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันครับ รับประกันตำหนิครับตัวนี้ครับไม่มีปัญหาหยังครับบ่าวตึงรับประกันได้ครับ งัวสาวสดๆครับ สนใจด่วนนะครับเด้อโปรโมชั่นครับสองหมื่นเก้าพันครับส่งฟรีร้อยโลครับจัดไปเลยครับ โทรหาบ่าวตึงด่วนครับตลอดยี่สิบสี่ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับ